สวัสดีค่ะยะตาจากตาทัศาทัศานะคะ วันนี้จะพามาดูตลาดนัดต้นไม้นะคะเนี่ยมีพันไม้มากมายหลายอย่างนะคะ ที่ให้เราเลือกดูนะเป็นตลาดนัดทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะนี้เป็นต้นกล้าทุเรียนหมอนทอง อะโวคาโดเสียบยอดนะคะ พันแฮทนะแล้วก็มีเงาะนะ มีหลากหลายหลายพันธุ์นะคะ มุมนี้เป็นไม้มงคลนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะก็จากบ้านสวนสวนีนะคะ เบอร์โทรก็ขึ้นให้อยู่ข้างบนนี้แล้วนะคะ จะจำหน่ายไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็สั่งจองได้เลย ไม้ผลก็มีทุกอย่างเลยนะคะ พันธุ์สวยๆทั้งนั้นนะคะเนี่ยอย่างมะละกออย่างนี้นี่เห็นไหมคะในตัวนี้นะเบอร์โทรก็มีอยู่สองเบอร์นะคะ ขึ้นให้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะเนี่ย ยิ่งหน้าหนาวนะ ยิ่งขึ้นผลไม้ต่างๆ หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยสวยงามมากนะคะ มุมนี้เนี่ยจะเป็นพวกไม้ประดับ ส่วนมุมนี้จะเป็นมะกรูดมะนาวนะคะเนี่ยเป็นกิ่งตอนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีพวกขนุนบ้างนะคะและมีมะขาม อันนี้มะขามหวานทุเรียนนะ ต้นกล้าทุเรียนก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ และยังมีทับทิมนะตัวนี้เป็นทับทิมพันมารวย แดงมารวยนะคะ แล้วก็จะมีสตอนะคะเนี่ยต้นสตอต้นพริกไทย พืชทุกชนิดที่เราสนใจอยากจะปลูกนะคะ มาดูได้เลยนะอันนี้ก็มีอยู่หลายเจ้านะคะ ประมาณ ห้าหก เจ้า อันนี้เป็นมะม่วงเบาทางภาคใต้นะคะ เสียบยอดมาเหมือนกันเนี่ยอันนี้ ส่วนมุมนี้จะเป็นต้นกล้าของผักนะ จะมีกะหล่ำดอกกะหล่ำปลีบรอกโคลีมะเขือพริกต่างๆนะคะ อันนี้ต้นกล้าหนึ่งขายสองบาทนะคะนี่กล้ามาขายโดยเฉพาะนะ ถ้าเอาเป็นถาดก็ถูกลงนะคะเนี่ยเต็มรถเลย อันนี้นี่รถเขาก็ทำเป็นชั้นๆนะคะเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเป็นซองมาเพาะนะคะเนี่ยเราอยากได้อะไรเราก็มาเลือกเอานะ
ไม่เลยหอยทากกินหมด
ที่ใส่ถุงไว้เนี่ยก็
โอ้ยหอยทากอยู่นั่นน่ะ
เป็น ต้นกล้าที่เขาจองกันแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยนิยมจะเพาะแล้วนะส่วนมุมนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะเป็น พืชตระกูลบอนตระกูลว่านต่างๆนะคะเนี่ย สวยๆนะอันนี้ปลูกด้วยความชอบพอปลูกเยอะก็เอาออกมาขายนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้เนี่ยมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านไม้ผลนะ
แต่ว่าหมักม่วงเสียบยอดเรางามงามไปปลูกขึ้นไว้เด้เนี่ย
จะมีทั้งมะม่วงลำไยนะละมุดนะมะม่วงก็เสียบยอดทุเรียนนะมีหลายพันหลายอย่างนะคะเนี่ย คือเราจะหาต้นไม้ต่างๆได้ที่ตลาดนัดนะคะ ถ้าหากว่านัดนี้ไม่มีเราสั่งเขานัดหน้าเขาก็เอามาให้นะคะ เราก็จะได้พืชตามที่ต้องการนะคะ และสายพันธุ์ก็เชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าค้าขายมาประจำทุกวันที่ ยี่สิบ เขาก็มากันประจำนะคะ อาศัยความซื่อสัตย์นะคะ เนี่ยตัวนี้เป็นพันธุ์กล้วยหอม กล้วยก็มีทุกชนิดนะคะ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่นะ หรือว่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะ มีหมดนะ มะขามมะพร้าวเนี่ย มีทุกชนิด ตัวนี้เป็นสะระแหน่ ถุงหนึ่งก็สิบบาทนะคะ ต้นสะระแหน่เนี่ย นี่ เอามาให้ชมตลอดแนวเลยนะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็พามาชมตลาดนัดต้นไม้กันนะคะ มีมากมายให้เลือกตามใจชอบนะคะ